สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง My Name puk Channel นะคะ วันนี้ก็เป็นความวุ่นวายวันแรก เดินมารับลูกสาวที่โรงเรียนนะคะ วันนี้เมื่อเช้านี้พ่อมาส่งแม่ไม่ได้มาส่งนะคะ น้องเพลง say hello นะลูก ฮัลโหลหน้าเจียมเจียมเปิดเทอมวันแรก ดูกระเป๋านะคะ หนักประมาณห้ากิโลได้เนี่ยห้ากิโลกว่าเมื่อเช้า เมื่อเช้าแบกโอ้หนักมากนี่กระเป๋า เนี่ยหนังสือไว้ที่โรงเรียนบ้างยังน้องเพลง ยังเหรอครูยังไม่ได้แบ่งเหรอทำไมไม่แบ่งอะลูก นี่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินกลับบ้านมารับเขาแล้วก็ตอนนี้เวลามารับเนี่ย มันก็จะแบ่งเป็นสองทางออกนะคะ ทางโรงเรียนเขาไม่ให้เข้าไปปะปนกันเยอะนะคะ แล้วก็จะแยกแยกสายชั้น แยกการเดินเข้าเดินออก ก็ป้องกันโรคนะคะ ที่กำลังเกิดอยู่ณตอนนี้ นี่ก็จะถึงบ้านแล้วเดินมารับนะคะ ตอนเช้าพ่อมาส่ง ตอนเย็นแม่มารับ น้องชายหลับ ไหนดูหน้านักเรียนเปิดเทอมวันแรกหลังจากหยุดไปนาน หยุดไปนานหลายเดือนใช่ไหมห้าเดือนสี่เดือนห้าเดือน
วันนี้หมุนคอสามร้อยหกสิบองศาคอจะหัก
คอจะหักทำไมอะลูก เป็นอะไรคอจะหัก
นั่งตรงเนี้ยแล้วคือครูเขาอยู่ตรงเนี้ยหนูก็ต้องหันอู้
เหรอ โอ้ไม่ดีเลยทำไมไม่ครูปรับการนั่งไม่ดีเลยเหรอ
ใช่ เจ็บ
เจ็บอะไร เจ็บที่ไหน เจ็บคอ
เจ็บก้น
ฮะ เจ็บก้น อ่า แล้วเพื่อนคนเดิมป่ะ ชุดเดิมป่ะเพื่อน
คนเดียว
อยู่ครบหมดไหม โอเค
มีสองคนที่ไม่ได้มาวันนี้
เหรอ อืมอันนี้ก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะ หลังห่างหายไปหลายเดือนไม่ได้เดินมารับมาส่งโรงเรียนปิดนะคะ หนักใช่ไหมมาแม่ถือให้มา ห้ากิโลหกกิโลน่ะกระเป๋าอ่ะ แล้วเขายังไม่แบ่งอีกเหรอ แล้วเมื่อไหร่จะแบ่งมาแม่ถือให้มา มาสิ ถือให้ก็ไม่เอา เออกระเป๋านักเรียนเมืองนอกกับเมืองไทยพอกันเลยนะคะ ความหนักไม่แตกต่างกันเลย หิ้วหนักแบกหนักตั้งแต่ปสองปสามเนี่ย รุ่นรุ่นรุ่นเราหนังสือไม่ได้เยอะขนาดนี้ รุ่นนี้พกหนังสือเรียนเยอะมาก เดี๋ยวก็จะมีการเก็บไว้ที่ที่ห้องบ้างนะคะ อีกสักไม่กี่วันเนี้ย แต่ก็ก็หนักอยู่อาจจะดึงออกไปกลับไปก็แค่สามสี่เล่มไม่ได้เยอะ เอาละค่ะ ก็แวะมารับลูกสาวแล้วก็มาทักทายไม่ได้เห็นหน้าแม่นะคะ แม่ถือหน้ากล้องให้ลูกสาวดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาแม่ถือให้
เอาเอากล้องออกมาเอากล้อง
เอาออกมาทำอะไรอะลูก โอเคค่ะ งั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ น้องเพลงสวัสดีอะลูก